สนับสนุนโดย Lambretta สกูตเตอร์คลาสสิกสายพันธุ์อิตาลี ซี เอฟ Moto รถมอเตอร์ไซค์พรีเมียมระดับ World Class Peugeot Django หนึ่งห้าศูนย์ สกูตเตอร์พรีเมียมจากแดนน้ำหอมฝรั่งเศส
ทาง Suzuki Motor Corporation มีแผนที่จะเปิดตัวรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ในงาน Suzuki Motorcycle Global Salon ที่จะจัดขึ้นในวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ ซึ่งจะจัดขึ้นในรูปแบบออนไลน์เสมือนจริง เพื่อให้แฟนๆ สามารถเข้าไปดูรายละเอียดของรถรุ่นต่างๆ ได้แบบใกล้ชิดด้วยตัวเองนะครับ ทาง Suzuki เองนั้นก้าวสู่ระดับสูงสุดของวงการมอเตอร์สปอร์ตในปีที่ผ่านมา โดยการคว้าแชมป์ของทั้งนักแข่งและทีมในรายการ MotoGP และในปีที่ผ่านมายังเป็นการฉลองครบรอบ หนึ่งร้อย ปีของทางค่ายด้วย ทั้งหมดนี้มันจึงเป็นการชี้ชัดว่าการเปิดตัวรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นนี้ มันจะไม่ธรรมดาอย่างแน่นอน ถึงแม้ในตอนนี้นะครับจะยังไม่อาจชี้ชัดได้ว่ามันจะเป็นรถรุ่นไหนกันแน่ที่จะถูกเปิดตัวออกมา แต่ที่สื่อต่างประเทศคาดการไว้นั้นก็จะมีในตระกูลของ จี เอส เอ็กซ์ อาร์ รุ่นใหม่ หรือ Hayabusa รุ่นใหม่ หรือแม้แต่ เอส วี หกห้าศูนย์ รุ่นใหม่ จะต้องรอติดตามกันว่ามันจะเป็นรุ่นไหนกันแน่ โดยไม่แน่ว่าบางทีมันอาจจะเป็นการเปิดตัวมากกว่า หนึ่ง รุ่น หากมีข้อมูลคืบหน้าทางเราจะมาอัปเดตให้ทราบกันโดยเร็วอีกครั้งครับ
สนับสนุนโดย Lambretta สกูตเตอร์คลาสสิกสายพันธุ์อิตาลี ซี เอฟ Moto รถมอเตอร์ไซค์พรีเมียมระดับ World Class Peugeot Django หนึ่งห้าศูนย์ สกูตเตอร์พรีเมียมจากแดนน้ำหอมฝรั่งเศส